ับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ดกุสูดสุคนมาพ่อมาเจอครับพ่อแม่ในมื้อนี้กันเนาะมาพ่อกับปั้นเข่าใหญ่พี่น้องเอ้ยนั่งกินในรถเนาะมื้อนี้ก็ไปก็พอเตียงท้องแหละพี่น้องโอ้สบายดีพี่น้องเลยเนาะกินหอมชิ้นแห่งห้วนห้วนขี้เข่าในรถพี่น้องมื้อนี้โอ้มาแม่กันเลยเอาพอเตียงได้เด็ดเลยมาพี่น้องเลยดบกาแฟกันบัวแล้วง่วงนอนเนาะ Ngon, mũi <laughs> <laughs> à, nhau mặt mũi muốn mũi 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 đó mũi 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 mình mũi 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 đó mũi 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 mũi

เฉาเหียนบ้างเาเฉยเหียนเจ้งข้าวเ,าาเ,าเพิ่นอเิพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเมินมาชมทบแล้วหนึ่งงันบาทโอ้สจที่เห็ดเฮือนซื้อเฉาเช่นอย่างเห้นล่านะจะไปถามเบมึงพาาว่าถาเรายังที่ทางมันบนเน่บนน้อนหรือว่าจะไหนก็ขอซื้อได้กับเมนชมทบซื้อให้เรลเป็นเส้นด็คขาดแต่าว่ามันเป็นแบงให้เป็นของเล่ากับเมนมา chúng tôi biết thương là cái băng bên con nhung này chạy và xi ô chừng ngọc ngọc bên con nhung bác sĩ mướn bác sĩ ba, bác sĩ mướn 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 bác

เคยนั่นืนเตยยูมไ่จ้ยเจี๊บหัวดบปวดหัวพน่อครัวันมืรอนี้กจังผุ๊กจิกตกก็ได้ไปน้ำเจ้าเหมือนวันไหได้เหมือนไห่ะยันเป็นไข่ไข่ไข่ยันอันสิบสองเข็มคือเจ้าเฮ้ยแปดเข็มอาแปดเข็มนึ่งวะา๊ะจะกระเพิ่มน้าเพิ่มต้นนี่ค่อยโพแปดเข็มหนึ่งดิเขื่อนไฟไฟในระเ้าเมือนนี่ thay u nữa, để mัน suông ma cả ma, để mà suông này, mันปวด hùa ma cả, quỳn ya để mấn cả, những bộ phong cách tĩ lệ, bảo khai vát nó, mợt mấn mợt แค่ไปวัดพ้นแควัดพนเฮ้ยตอนนี้ผมมีแดดด้วยนี่โควิดนี่แหละเฮ้ยแลมองหนาไปหาล้วอันที่สาวเจ้าก่อนได้มันแม่แต่น้องใส่ไมายก่อนี่น้องเลยแต่ยังไปทางอื่นไปให้น้องทงคือเก่าหมดเลยมันอีกะเนาะเพราะว่า มาเสียวไม่มาชงเลยเครื่องเฮือนทั้งนั้นเลยไปจ่ายเงินใจคำก่อนพี่น้องเลยจะสิบบนลงพุทธเนาะวันนี้น้องกับบุ๊กกันพุทธขุมตายกระบะดูพี่น้องเลยนองตรงพอยูไปเท่าเออกระเึกดึงน้องเนาะโคตรพุทงานถามรุ่งถามครับจอยเมื่อไหร่ คมรุ่เ้ายูเหรอคามรุ่งเร้าพื่อนมจืดไหนเป็นก้อน่ไม,มน,มนำจืดหน้าผลมไม้นำจืดน้าผลไม่เนาะเมื่อหนึ่งพื้นหนึ่งไพไปหาไ้าใจได้ป่ดเด็กหนึห่งพื้นหนึ่งไพกนยังทำประชานรู้ <c oughs> จะกี่ลงได้เมื่อไหร่ไ่ว่าจะง่ายอย่างนะหน้าว่าไพเมันอยู่ในหันเลย

แต่่ยูเฮ็ดหอนก็บอกว่าตี๋งบ็ดหาแล้วะบอกไดเมืองของยชื่อมาเกงยรายเติบอยู่ได้คนนี้จะเห็นว่าคลิปเผลุงน้องน้อยนางไทยเ็นยูาอันแบงคุนบอกรึยัอยู่ดีกินอยู่ บไปรถนี่ไงคักแบบนึงเนาะคักร็มีคนขับเลยสบายนินึงนะพี่น้องเลยพี่แบบก็จัดแน่แล้วถึงเนาะเชฟเฟอร์วันเฟอร์ไปน้ำแล้วแน่ไปขับเปลี่ยนแล้วนี่ยเรากวนก็ขับเปลี่ยนอยู่ไกขับไปที่ที่ไปที่มันได้แต่ประมาณนี้นะเอาขึ้นหรอวะเราบุกกาให้ขับเราบุนเราจะใบพอนึ่งแลจวดพ้น บบอร์แบ่ไหเบอรนสามเบอร์ว่าเลยมนเนาะก็พันกว่าบาทก็พันกว่าบาทบ่ะเนนมื่นหนึ 12, you know s <S uh, no, ่งเลยดีดีมื่นบ่อน้ำหรืออะไรเนี่ยบ่อเตียงโอ้โบ่อราคานม่แต่รุ่นเนาะรุ่่นีบไม่แต่รุ่นแต่ยี่ห้อรุ่นเก่ารุ่นใหม่มันจะราคาพอสมกันยังดีแต่ว่ากระจังหน้ามาบวผมแหงเนาะผมแพ้งตัวที่วิโกุคือรุ่นจะเป็นของบ่อเตียงกับของบ่อจันนี่ป่ะ สอง0มืนยังบ่รวมสี่บ่จังนีสงสองมถมอน้ามนสามมกว่าบาทลรวมทังบัตรโอ้ฝนจะตกเลยตกงไฝนเริ่มนมิดนมมดปล่อยปล่อยเลย เป็นต้องหลังเห็นนี่พี่น้องคนหมดเลยเกี่ยวเข่าแล้วเวียนด้วยแล้วี่แหละพี่น้องคนตกน้องมิดแบบโปรยนะโปรยโปอยนะปล่อยพูดดีแบบเป็นวัดนั่นแหละเป็นจ่ากับพูดดีขั้นกะพี่น้องพี่อยู่ว่ามาติดกับกันเลยผมมีเนาะสี่ยรไปเดี๋ยวนี้ผมมีแบบฟื้นตะกี้ตะกี้มีดีตะกี้เป็นได้ไงเนาะตะกี้ ยู่อกี้ไม่อยู่อะเรใจขึ้นมามบบนหายแบบน่หายมันแลยไง่าวพูมาว่าี้กาศรอนเบาเื่วานก่อนแบบตกแห้งคุณ่องคุณเป็นคืนนี่เพิ่มขึ้นมานคุนวอนนีณน,น้ำท่วมเขาเป็ด đẹp bạn đang nhìn hôm khác đấy nhìn lại con cái xem nhú nhận kịt hà đấy hà nội khẩu lại này bạn xe trong nó mới tôm trăm đấy lẽ tiền chặt mà sao phải <AUT1> chặt จิดได้กับเปล่งยาบอกกินเมล็ดกินแล้วกักระเพาะคือได้กับเปล่งยาแบบกระเพาะมันถักแคบไปเลยเสร็จติดอยู่ พนาะพี่น้องเนาะวายาวกะรชได้จบคลิปไปคลิปลงไปแล้วเนาะกับผมมีอย่างไรพี่น้องเลยกะนั่งกินข้าวว่างๆเนี่ยนะพี่น้องนั่งกินข้าวว่างว่างเนาะเพราะว่าทางบอเตียงค้องคนขับรถให้ก็เลยอัดคลิปอี้พี่น้องนั่งกินข้าวในรถเลยพี่น้องเลยวายาวกะรชได้จบคลิปไปคลิปลงไปแต่น้องกับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามครับตรงคลิปของผมผลงานของวายาวโดยตลอดมาเนาะขอบคุณขอบคุณทุกๆตัวนั่งใจที่ตรงเห้นวายาวโดยตลอดมาอ่ะวันนี้กับปอเตียงคล้องคนกับซื้อดเทื่าน้อง ทำไมเพื่อนลูกสาวเพื่อนในนอกจ่างเย็นเพิ่งนะนะวางเตียงวันนี้ครับไปพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องเลยลาพี่ลาน้องก่อนเนาะก่อตัวขับรถก่อนพี่น้องเลยวันนี้ฝนกลับบาอันตรายพี่น้องเอ้ยโอเคแล้วไป